You a fool's gold. Yes, I did. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เป็นคลิปของไฟแช็ค Zippo แท้ครับ Made in USA บริษัทที่นำเข้าม่วนอกม่วนใจนะครับ จำกัด ผลิตจากอเมริกา อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวให้ดูร้านก่อน ร้านนี้ Zippo Thailand ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านของพี่คนนี้นะ ก็มีช่อง YouTube ด้วยนะครับ เนี่ย คนที่เปิดร้าน Zippo แรกๆเลยอะเท่าที่ผมหาข้อมูลดูนะ ก็เปิดร้าน Zippo ตอนแรกอะชื่อร้านว่า Zippo เลย แต่ โดน แจ้งว่าร้านชื่อร้านเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์ของ Zippo ตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นตัวแทนนะครับ เขาเลยเปลี่ยนชื่อร้านเป็น ซิปปดีดูอะไรสักอย่างนี่เนี่ย ซิปปดีดู น่าจะอ่านถูกนะ ตัวมันเล็กจังเลย นี่อยู่นี่ ซิปปดีดู เว้ยไม่ชัดอีกนี่ครับ ซิปปดีดู เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้ แต่ พอขายไปสักพักนะครับ เขาก็ กลายเป็น ร้านตัวแทนในไทย น่าจะเป็นร้านแรกๆเลยอะ ที่นำเข้าแล้วก็ขายในไทย นำเข้ามาจากอเมริกาครับ นำเข้าตรงมาจาก บริษัทในอเมริกาเลย เลยตั้งเป็นชื่อ Zippo ได้ เพราะว่าเป็นร้านตัวแทนแล้ว คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไปหาดูกันได้ มีหลายลาย หลายแบบ แจ๋วเลย ผมเอาไอ้ตัวนี้มา สี ข้างหน้าเป็นโลโก้ Zippo ไฟ กันลม ตัว body ตัวถังมันเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะ ไม่ใช่สีดำ สีน้ำเงินเข้มๆอ่ะ ข้างหน้าเป็นโลโก้ ส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นของเทียมนะครับ ของเลียนแบบ นี่ของแท้จะมี Zippo อยู่ข้างล่าง แล้วก็ปีผลิต 2024 Made in USA อันนี้น่าจะเป็นชื่อเมืองหรือเปล่าวะ แบดฟอร์ดนะครับ น่าจะเป็นชื่อเมืองในอเมริกา ผมก็ไม่เคยไปนะไม่รู้เท่าไหร่ แต่ชื่อมันคุ้นๆหูอยู่แบดฟอร์ดเนี่ย นะครับในกล่อง ก็จะมี อันนี้อะไรไม่รู้ <laughs> แผ่นกระดาษอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใต้ฝาจะมีใบรับประกันครับ รับประกันตลอดชีพ แต่อะไหล่ไม่ฟรีนะครับ ผมลองอ่านรายละเอียดในร้านดูแล้ว ถ้าอะไหล่เสียเนี่ยต้องเสียตังค์เปลี่ยนอะไหล่นะครับ แต่ค่าซ่อมเนี่ย ไม่คิดเงินคิดค่าอะไหล่ นี่เป็นคู่มือ คู่มือมีภาษาไทยนะครับ แต่อยู่ข้างใน ต้องเปิด พลิกหาเอา เป็นวิธีเติมน้ำมัน อันนี้ผมไม่ใช้หรอกครับ เก็บไว้ น้ำมันไม่เติม แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าสั่งมาทำไมนะครับ เดี๋ยวจะ เปิดออกมาเทียบเลย ของแท้ของเทียมเป็นไง อันนี้เป็น ใบรับประกันนะครับ ต้องแนบไปถ้าจะส่งซ่อมนะ แต่ผมว่ามันไม่เสียหรอกครับ นอกจากจะหายอ่ะ แล้วก็อะไหล่ซ่อมมันมีขายอยู่ ถ้าจะเสียนะ ก็น่าจะเป็น ถ่านหมด ถ้าจุดบ่อยๆถ่านหมด แต่ยังไงก็ไม่เสีย เพราะผมไม่ได้ใช้ ข้างหลังนี่จะเป็นวิธีดูไอ้นี่ดูปีผลิต เนี่ย ถ้าเป็นปีเก่าๆจะเป็นฝั่งเนี้ย19อะไรต่างๆเนี่ย จะเป็นจุดเป็นขีดมั่ง วิธีอ่าน แล้วข้างหลังนี่ก็เป็นแบบนี้ ตัว 2000 ถ้าตัว 2001 ขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่มีแล้วไอ้พวกนี้ ตัว 2001 ขึ้นมา มันจะเขียน2ตัวท้าย ถ้าสมมุติ ปี 2018 ตามที่เขาเขียนบอกไว้เนี่ย ถ้าผลิตปี 2018 ก็จะเขียนเลข 18 ไว้ใต้ตูด อันนี้ผลิต 2024 ก็จะตอกเลข 24 ไว้เนี่ยครับ ใต้ตูดมัน เลข 24 ตรงเนี้ย ตัวเก่าแพงนะ แต่ตัวเก่าๆเนี่ย หลายตังค์อยู่ อันนี้มัน พันนิดๆนะครับ ถ้ามีโค้ดส่วนลดก็ไม่ถึงพันนะ ก็เลยเอามาดูสักหน่อย ว่าของแท้มัน สวยขนาดไหน เนียนขนาดไหนครับ วิธีดูกับ ใบรับประกันอยู่ด้วยกัน ผมไม่ได้ดูดบุหรี่นะครับ แต่ชอบมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ไอ้พวกหนังฝรั่งอ่ะ มันจะมีไฟแช็กสี่เหลี่ยมๆแบบเนี้ย หนังฝรั่ง หลายเรื่องเลย หนังไทย น่าจะมีอยู่มั้งจำไม่ได้แล้วแต่ส่วนมากจะเจอหนังฝรั่ง จะเจอไฟแช็กแบบเนี้ย ของเทียมเอาไว้เล่นครับ ของแท้เก็บเดี๋ยวพัง <laughs> เดี๋ยวสีถลอก ไอ้พวกนี้ ก็เป็นอะไร เป็นถ่าน ถ่านแท่งอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก แท่งถ่านแท่ง หินเหล็กไฟ อันนี้ก็เป็น ไส้มัน สั่งมาดูเฉยๆอันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ เพราะว่าไฟแช็กไม่ได้ใช้งาน ส่วนไอ้พวกนี้ก็ใช้ของเทียมได้ พวกอะไรมันนะมีของเทียมขายเพียบเลย ของแท้เราซื้อมาเก็บครับ เราจะไม่ใช้ ถ้า มันหยุดผลิตขึ้นมาเนี่ย แล้วมีความต้องการนะครับ มันจะมีราคาขึ้นมาเลย ไอ้พวกไฟแช็กพวกเนี้ย ยิ่งตัวสวยๆนะ limited อะ แพงเลยครับ ผมดูมีถูกสุดนะ600ของแท้นะครับ ถูกสุด600 700นี่จำไม่ได้ละ แล้วก็ไปแพงสุดเป็นหมื่นอะ แต่ไม่รู้ในร้านมีหรือเปล่านะ หมื่นขึ้นอะ มีระดับ600 800 900 1,000 2,000 3,000 4,000 ขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งหายาก ยิ่งแพง มาส่วนอันนี้ผมก็ไปดูประวัติมาคร่าวๆนะครับ ไปดูประวัติความเป็นมาของ zippo เนี่ย สมัยนั้นเนี่ย มันจะมีบริษัทลอนสันครับ ที่ทำน้ำมันไฟแช็กเนี่ย แล้วไม่รู้ว่าเกิด วิกฤตอะไรนะครับ ลอนสัน รู้สึกว่าจะล่มเลยสักอย่างเนี่ย แล้วก็ Zippo เนี่ยเข้าไปเทคโอเวอร์ไปซื้อโรงงานลอนสันเลยครับ ไปเป็นเจ้าของเลยอะ่ะ แล้วก็ ผลิตน้ำมันไฟแช็ก Zippo เนี่ยออกมาอีกแบบหนึ่ง คือแบบนี้ แล้วก็คู่กับลอนสันคืออีกตัวหนึ่งไอ้ขวดเหลืองๆอ่ะ อันนี้มันก็ ผมไม่รู้ว่าเขาใส่สารอะไรมาหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าถ้าใช้ น้ำมันของ Zippo เนี่ย มันจะมีเขม่าน้อย กว่าลอนสัน เขาอาจจะเติมสารที่ ลดเขม่า ของการเผาไหม้มาก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นลอนสันเนี่ย อาจจะมีเขม่าเยอะกว่าหน่อย แต่ลอนสันมันก็ใช้ได้นะครับ อันนี้จะแพงกว่าลอนสัน แต่อาจจะดีกว่าก็ได้ ใครจะไปรู้ อันนี้ก็ใช้ลอนสันเนี่ย จุดหลายเที่ยวแล้วเหมือนกัน เขม่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าต้องจุดกี่ทีนะครับ ถึงจะมีเขม่าดำปี อันนี้ผมก็จุดเล่นอยู่ <laughs> จุดได้ 2-3 วันมั้ง เห็นเขาควงแล้วแม่งเท่ดีว่ะ ให้เราก็ควงไม่เป็นซะด้วย ควงยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ได้อยู่เท่านี้ นะครับตามที่บอกไว้ Zippo ก็ทำผลิตภัณฑ์น้ำมัน ไฟแช็กออกมาอีกหนึ่งตัว คือตัวนี้ แล้วก็ทุกวันนี้ยังมีลอนสันขายอยู่นะครับ ไอ้ขวดเหลืองๆก็มีอยู่ มา ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ว่าความแตกต่างนะครับ ของแท้ของเทียมเนี่ย มันมีอะไรต่างกันบ้าง ซึ่งแน่ๆอยู่แล้วคืองานครับ งานมันละเอียดกว่า ของแท้เนี่ย งานทำมาละเอียดกว่า ตัวหนังสืออะไร ซึ่ง มันดีกว่าอยู่แล้วครับ ของเทียมมันก็จะตอกมาอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันตอกยี่ห้ออะไรมาก็ไม่รู้ แต่ก็คือเลียนแบบ Zippo นะครับ ถ้าทรงแบบเนี้ย เพราะว่า Zippo จดลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับ จดลิขสิทธิ์ชื่อลิขสิทธิ์รูปแบบของ ไฟแช็กทรงเหลี่ยมๆแบบเนี้ย ถ้าใครทำแบบนี้ก็คือเลียนแบบ Zippo มาเลย แต่มันมีของจีนนะครับ ของจีนยี่ห้อหนึ่ง ไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะ โซโล ไฟแช็กทรงเหลี่ยมๆแบบเนี้ย ยี่ห้อโซโลของจีน อันนั้นก็300กว่าบาท ทำสวยเหมือนกัน แต่ผมว่าก็เลียนแบบ Zippo เนี่ยครับ อยากรู้ว่าเป็นทรงไหนก็เข้าไปใน Shopee อ่ะ พิมพ์ว่าไฟแช็กโซโล มันจะขึ้นมาเลยครับ300กว่าบาท500กว่าบาทอยู่ประมาณเนี้ย แล้วแต่ชอบนะแต่มันก็ทำสวยเหมือนกันนะครับของจีนอ่ะ เป็นแบบ โลหะเงาๆสีทอง สีเงินก็มี แล้วก็ลืมบอกไว้ครับ วัสดุ ตัว body ตัวถังนอกเนี่ย มันเป็นทองเหลืองนะครับ ไฟแช็ก Zippo ทุกอันที่ทำมาเนี่ยจะเป็นทองเหลืองนอกจากจะมี เขียนบอกไว้ว่าเป็นรุ่น limited หรือรุ่นพิเศษ ที่จะเป็นวัสดุอื่น ถ้าไม่มีเขียนเนี่ย มันจะเป็นทองเหลืองหมดเลย ตามที่ร้านเขาบอกมานะครับ จะเป็นทองเหลืองทั้งหมดส่วนข้างในนี้ จะเป็นสแตนเลส ผมก็ ยังสงสัยอยู่นะ ว่ามันสแตนเลสแบบไหน แม่เหล็กถึงดูดติด ว่าถ้าเป็นเลสพวกเลส304เนี่ย แม่เหล็กมันดูดไม่ติดนะครับ แต่อันนี้เนี่ยแม่เหล็กดูดติดนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสแตนเลสรุ่นอะไร นี่ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับเดิมๆเลย ดู จากภายนอกก่อนดีกว่า ขนาดเท่ากันเลยนะครับ เนี่ย เท่ากันเลย อันนี้ ตัว บานพับนะครับ บานพับเนี่ยเหมือนของเทียมมันจะอ้วนๆกว่า ของแท้มันจะเล็ก ด้านนอกก็ประมาณนี้ ด้านใต้เนี่ยไม่เหมือนแน่นอน ของแท้เนี่ยจะเป็น Zippo Made in USA แล้วก็ปีผลิตส่วนตัว E นี่ไม่รู้ว่าเหมือนกันมันคืออะไร แบดฟอร์ดนี่ก็เมือง ก็จะประมาณนี้ ข้างในเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง สนิมจะไม่มีเลย ส่วนอันนี้ เป็นเหล็กนะครับ บอดี้เหล็ก แต่เสียงแม่งเพราะดีว่ะ <laughs> เสียงแม่งลั่นดีจังเลย อันนี้เล่นไม่ต้องกลัวพัง เพราะแม่งไม่ถึงร้อย ถอดออกมานี่ครับ ตัวถังในของก๊อป สนิมแดกบ้าเลย มองไม่เห็นเดี๋ยวจะส่องให้ดู นี่ครับ คราบสนิมนั่นน่ะแดงๆนะ นี่ก็ประมาณนี้ นี่จะให้ดูครับ อันนี้ ตัวถังนอกนะเป็นทองเหลืองแท้ ของแท้เป็นทองเหลืองเลย บานพับก็ทองเหลือง ไม่ทองเหลืองก็น่าจะเลสมั้งสแตนเลส บานพับน่าจะเป็นสแตนเลสมากกว่า ทองเหลืองจะไม่ทนเนาะ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ นี่แล้วดู ของก๊อปนะ นี่ มันเป็นเหล็กชุบโครเมียมมาครับ ดูดติดหมดเลย ส่วนตัวถังใน ก็ดูดติด ของแท้ก็ติดนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเลสแบบไหนเหมือนกัน เนี่ย ของแท้ก็ดูดติด อันนี้ก็จะเป็น ตัวหนังสือที่ตอกไว้นะครับ ของแท้จะมีคำว่า Zippo USA เขียนไว้อยู่ ของเทียมก็จะเขียนอะไรไว้ก็ไม่รู้ แล้วก็ขึ้นมาด้านบน ตัวลูกเบี้ยวนะครับ ลูกเบี้ยวของแท้แม่งอย่างใหญ่เลย ของเทียมอันเล็ก แล้วก็ ปอง เท่ากันหรือเปล่าวะ ปองรูเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตัวที่โด่ขึ้นมาเนี่ย ไอ้บูทที่รับกับตัวหินเหล็กไฟเนี่ย มันจะใหญ่ ของก๊อปมันจะโผล่ขึ้นมาหน่อยเดียว นะครับ แล้วก็ ตัวลูกล้อนะ ของแท้จะเป็นฟันเฉียงนะครับ นี่ แท้ฟันเฉียง แล้วก็ดูอ้วนกว่าด้วย ของเทียม จะเป็นฟันตรง แต่ฟันเฉียงมันก็มีขายแล้วนะครับตอนเนี้ย พวกของปลอมอ่ะ มีขายแล้ว เป็นอะไรขายแยก หมุดตอกเหมือนกัน ของแท้จะมีตัว ทำให้ฝืด ทำให้ฟิต จะเป็นสัน ตรงเนี้ยขึ้นมา ของเทียมจะไม่มีจะเป็นแค่จุดๆสองด้าน แต่ถ้ามันหลวมเนี่ยเราก็เอาครีม ยัดเข้าไปแล้วก็ถ่างออกนะครับ ถ่างให้พองออกมามันก็แน่นๆๆแล้วก็ไส้ใน ของแท้จะเห็นทองเหลือง เห็นหมุดทองเหลืองอ่ะ มันจะใหญ่ ของเทียม หมุดทองเหลืองแทบไม่มีเลย เป็นเดือยโผล่ขึ้นมานะครับ เป็นหลุมเดือยโผล่ขึ้นมาเป็นหมุดย้ำไว้นิดเดียว ของแท้หมุดใหญ่มาก นี่ แล้วก็น็อตนะครับน็อตล็อกไส้ ไม่น็อตล็อกไส้เหล็กอ่ะเนี่ย ตัวจุดชนวน น็อตล็อกของแท้ตัวใหญ่ ของเทียมตัวเล็กของเลียนแบบนะครับตัวเล็ก ไอ้นี่เรียกอะไรผมลืมไปแล้วเนี่ย ไอ้ผ้าชั้นแรกนะครับ จำไม่ได้แล้วลืมชื่อ ก็จะต่างกันแบบนี้ครับของใหม่อยู่นี่นะของแท้จะใหม่กว่าไอ้ที่ผมใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้ว ไว้จุดเล่น นะครับก็จะประมาณนี้ครับ เทียบให้ดูแท้กระเทียม ถ้ามันหลวม ไม่ค่อยแน่นอ่ะ เอาครีมถ่างครับถ่างตรงนี้ออก ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ <laughs> ของเลียนแบบแม่งลั่นนี่อย่างนึงปิ้ง สงสัยมันจะเป็นที่ตัวถังเลยครับ ตัวถังอันนี้มันไม่มีสีไง มันเลยกังวาน ไอ้ตัวเนี้ยมันทาสีมามันจะมีความหนาของสีครับ มันเลยทำให้เสียง เวลาดีดปิ้งเนี่ย ความกังวาน มันไปโดนกับ ตัวสีทำให้เบาลง เดี๋ยวผมสั่งมาอีกตัว เอาตัวที่เงาๆแบบเนี้ย แล้วดูดิ เสียงจะเป็นไง ส่วนอันนี้เก็บดีกว่าครับ เดี๋ยวจะเป็นรอย เดี๋ยวใส่ถุงก่อน เก็บเรียบร้อยครับ แพ็คเข้าถุงอย่างดี ปิดฝา ครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ต้องมีอีกแน่นอน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เดี๋ยวหาตัวเลื่อมๆแบบนี้มาอีกสักตัว เดี๋ยวไปหัดควงก่อน โอ้เปิดนานจัดแม่งระเหยออกหมดแล้วมั้ง ได้อยู่ ลืมบอกไป เด็กน้อยเนี่ย เด็กๆไม่ควรเล่นนะครับ พวกไฟแช็กแบบเนี้ย เพราะว่า ถ้ามันห้อยหัวอยู่อย่างนี้ หรือว่าเราสะบัดมากเกินไป ถ้ามันไม่ติดนะครับ เราก็สะบัดลงแบบนี้ ถ้าเราสะบัดมากเกินไป เดี๋ยวทำให้ดู แต่น้ำมันน่าจะแห้งหมดแล้ว เนี่ย ถ้าสะบัดมากเกินไป ไฟมันจะติดฝา แล้วถ้ามันย้อยนะ ถ้าน้ำมันร้อนสันมันย้อยนะครับ มาโดนนิ้วเนี่ย มันจะลุกมือเลย ถ้าเด็กน้อยเนี่ยตกใจครับ แน่นอน หรืออาจจะพองเลยก็ได้ ไฟแช็กแบบเนี้ย ควรเก็บไปพ้นมือเด็ก เด็กไม่ควรเล่นครับ แต่มันก็พูดยากนะเดี๋ยวนี้ แอปสั่งซื้อแม่งสั่งได้หมดเลยตอนเนี้ย มันไม่จำกัดอายุซะแล้ว ก็ผู้ปกครองต้อง คอยดูนะครับ ว่าลูกของคุณสั่งอะไรมาบ้าง ก็ดูเขาหน่อย ถ้าไม่เติมน้ำมันเนี่ย ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใส่น้ำมันเนี่ย น้ำมันลอนสันมันไวไฟมากครับ สตาร์ทแป๊บเดียวติดเลย ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ